ยุคต้นสาธารณรัฐจีนภัยต่างชาติเข้าคุกคามก๊กขุนศึกรบราฆ่าฟันบาปกรรมตกกับประชาชนผู้ทุกข์ยากทั้งแผ่นดิน เมืองเติงเฟิงเหอหนานประเทศจีน
อมิตรพุทธ
อมิตพุทธ
อมิตาพุทธ
สิบพี่เขายังไม่ตายอ่ะทางนี้ นี่ ทำใจดีๆ ทำใจดีๆไว้
ตามมาเร็วเดี๋ยวมันตามมาทันเร็วเข้ารีบหนีเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ตามไปตามไปเอาตัวในพลหัวหลงมาให้ได้ เร็วเข้าตามจับในพลหัวหลง เร็วตามไป
จับตัวมาให้ได้
ตามไปใช้ขวางฆ่าให้หมด
มงคลภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ เส้าหลินสองใหญ่ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
ประสบไม่ต้องห่วง
ขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณครับ
ขอบใจจ้าขอบใจ
ไม่ต้องรีบร้อน
ขอบใจจ้า
ไม่ต้องรีบร้อน
สิพี่มีคนอพยพไปอีกสองร้อย
เจอฤดูหนาวแล้ว เราควรสร้างเพิงเพิ่มก่อนหิมะตกฤดูหนาว
แต่ว่าเราไม่มีทั้งไม้ทั้งฟางแล้วจะสร้างเพิงได้ยังไง
งั้นให้พวกเขาเข้าไปในวัดเส้าหลินเรา
ก็ดีเหมือนกันนะข้าเองก็เกลียดความหนาว
จะดูมันโถนั่น ลูกเล็กลงทุกวัน เรื่องความหนาวข้าไม่กังวล แต่ถ้าหากเรื่องอดอยาก คงตายก่อนหน้าหนาว
วัดเส้าหลิน
ไปตามมาไป เอาตัวในพลหัวหลงมาให้ได้ เอาให้
แย่แล้ว
หลงอยู่ไหน ตามไปจ้า
ไอ้พลหัวหลงอยู่ไหน
ตามไปจ้า
คนไหนวะ
ไอ้พลหัวหลงอยู่ไหน
ดูที่มีไหม
มันอยู่นี่ไหมมันอยู่ไหน
ไม่มีจริง
เอาตัวในพลหัวหลงให้แก
ออกมา
ไหน
ออกมาไอ้พลหัวหลงอยู่ไหนออกมา
ทราบอะไรหรือเปล่า
ออกมา
มันอยู่ไหน
ออกมา
ทำอะไรมา ไหน
ออกมา
ไหน ไหน
ออกมา
ทำอะไรมา
หมดไงไปดูแล้ว
ไอ้พวกหลงหนีเข้าวัดไปแล้ว
อะไรกันเนี่ย เฮ้ยอย่าเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไม่ได้นะนี่เขตวัด
นี่วัดเส้าหลินนะอย่าเข้ามา นี่อย่าเข้ามาในเขตวัด
เข้าไม่ได้หยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยนี่
หยุด ลงจากมานะลงจากมา
ลงมาสิ ต้นกำเนิดวรยุทธ์
ไต้สือไต้สือช่วยด้วยอ๋อ
นักบวชหน้าโง่ ใครสู้ศัตรูของเราช่วยศัตรูของเราเราจะฆ่าให้หมดจะเป็นใครเขาไม่สนหรอกเคารพสถานที่ด้วย
ลงมา
เข้ามาสิ ทุย แกน่ะฟังนะ หยุดช่วยมันไม่งั้นพวกแกตายหมด
เขาเสียเลือดมาก รีบไปเอายามาเร็ว
ขอรับไต้สือ
ท่านนายพลโหมา
พวกเขาต้อนรับแกด้วยกังฟูเส้าหลิน แต่แกกลับชักปืนขึ้นมามันไม่เหมาะนะ
ท่านนายพล
ประสบยาขยับ
ไต้ซือไม่ควรยุ่ง เพราะวันนี้ คือวันตายของเขาอย่าเสียเวลาเลย
อามิตาพุทธ พระพุทธองค์ทรงให้ที่พึ่งพิงแก่สัตว์ทั้งหลายแม้สัตว์นั้นจะใกล้ตายอาตมาก็ต้องช่วยเขา ขอได้โปรดเมตตาด้วยเถอะ อย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกันเลย
ก็มันไม่ตายผมคงนอนตาไม่หลับ
ใจที่ไม่กลัว ย่อมปราศจากกิเลส ใจเมตตา นำมาซึ่งสันติ
สันติงั้นเหรอ ใต้ซื้อคงอยู่แต่ในวัดเส้าหลินนี่นานเกินไปแล้ว ถ้าเขาไม่ตาย สงครามก็จะไม่จบ และไอ้สันติที่ว่าน่ะ จะเกิดได้ยังไง
โหเจีย ฉันยอมแล้ว เมืองเติงเฟิง เป็นของแก ปล่อยฉันไปเถอะโหเจีย ฉันจะยกทุกอย่างให้แก เอานี่ไป นี่ เป็นลายแทงสมบัติ เอาไปเถอะ แต่ไว้ชีวิตฉันด้วยฉันสัญญา ว่าฉันจะไม่กลับไปที่นั่นอีก ขอบคุณไต้ซือ
ไต้ซือไต้ซือ มาส่งมาส่ง
มาส่งเป็นไงบ้างมาส่ง
คุ้มกัน
ชิงเหนิงชิงคงถอยออกมา ยามมายินดียามจากแสนทุกข์ หากเวียนว่ายท่ามกลางมวลมนุษย์ โดยไม่มาโดยไม่ไป ก็ย่อมไม่ยินดีก็ย่อมไม่ทุกข์ อามิตาพุทธ
ไป ต้นกำเนิดวรยุทธ์ใช่จะแน่สักแค่ไหน
พี่ใหญ่ พรุ่งนี้พี่ต้องพบพวกฝรั่ง
พบทำไม
ถ้าพบพวกนั้น เราจะได้ซื้อปืนกับปืนใหญ่เพิ่ม เราจะยึดเจิ้งโจวเพิ่มอีกเมืองนึง
<laughs> ปืนผาหน้าไม้จะไร้ค่าถ้าไม่มีที่ใช้ <laughs> ทำไมเมื่อกี้นายถึงไม่ยิงถล่มวัดเส้าหลินเนอะ ใจอ่อนอย่างนั้นเหรอ จำไว้นะ หากได้ขึ้นเป็นเจ้าคนนายคนถ้ามัวแต่ลังเล นายจะตายเอาได้ <laughs> ทำอะไรจงอย่าลังเล
คราวหน้า ใครหน้าไหนที่มันบังอาจขวางทางพี่ใหญ่ ดีผมจะฆ่ามันให้หมด
<laughs> อย่าลืมที่พูดซะล่ะ
เจ้าส่งมาแล้ว
ต้องเรียกเขาท่านนายพลซ่ง
ท่านนายพลส่งคนนี้ ตอนรบก็เอาแต่หนีแต่พอจะแบ่งของที่ยึดมาได้
หยุด
รีบเสนอหน้ามาเชียว
โอ๊ย อยู่ พี่ส่ง เมืองเติงเฟิงเป็นของเราแล้ว พวกหลงตายแล้ว
แค่เด็ดหัวหัวหลงได้ถึงก็ต้องเออกระเริกกันขนาดนี้เชียวเหรอ จัดงานใหญ่จนนึกว่าเป็นงานศพนายซะอีก
เออเออ <laughs>
เราเสียพี่น้องของเราไปหลายร้อยคน
แล้วไง แกจะให้ฉันจ่ายอย่างนั้นเหรอ เพราะฉันไม่ไปที่สนามรบแกก็เลยรู้สึกว่าถูกทอดทิ้งใช่ไหมถ้าขาฉันไม่บาดเจ็บแบบเนี้ยฉันใช้แค่มือเดียวก็ปราบหัวหลงได้แล้ว ถูกไหมน้องรัก
ถูก